冷気心地いいな。
แต่ต้องทรมานกับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายในรอบวันเลย เธอลีมันยืนมิดมากเลย
อ้าวยิงไปนัดเดียวไอ้เฮียโดนเขาสวนหัวกลับมา
<laughs> หลับสิล้อเฮียเลย
เฮียพ้น อยู่นั่ง
อะไรนี่
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ここ。
เอกันหน่อยไปเอกันหน่อย เฮ้ย เอกันหน่อย
ここ。
เอาแพ็กบีกันเฉย
นี่ฮาโลวีนแล้วเหรอ ถึงเทศกาลปล่อยหีแล้วเหรอ
ผีผีผี
อ๋อผีผีโทษโทษ เฮ้ยตกได้ยังไง
เชี่ยเลยหน้ากูเดินไปแบบไม่เกรงกลัว
แม้
สัตว์
เอาผมแล้วครับเอาผมแล้วครับ
มาแล้วครับ
เอาผมแล้วครับเอาผมแล้วครับ
A に敵を確認。
やったわ。
หมายเลขหนึ่ง
ここ。さあ。
จานพูดที่อะไรหมายเลขหนึ่ง
Thanks man.
Shut up, bitch.
อ่าโอเค
Shut up.
โอเคโอเค man
ここ。
จริงเหรอเมื่อกี้
A に敵を確認。索敵する。いたぞ。視界を塞ぐ。
No, I'm joking,
อย่าไปอันตราย
リロード。リロード。
ไม่นะกระสุนฉันจะหมด
ไปไปดูบีคนนี้ไปดูบีคนนี้
เสียใจตรงกับกูอีก บี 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 บี
スパイクを設置。
First to the key.
อืมอืมเอมีอีกเหรอ
ชายผู้ไม่เคยไปไหนอะไรแบบ
バリア B に敵確認。
เหลืองเหลือง
援護を。
敵残りいち名。
อ่าหลังเหลืองเร็วท้ายเร็วผู้คนผู้คน
Thank you.
เสียงเหี้ย
この調子でどんどん行くよ。
เสียงอะไร มึงหลอนแล้วไอ้เหี้ย
มึงอะไรเหี้ย
ไม่ได้ถามเสียงเหี้ยเลยวะ
อยู่เพื่อนกูค้ำครัวเฉยเลยเว้ย
เออ หลอนแล้วล่ะ
โอ้บายกันเหรอบายก็บาย
อยู่ดีๆเพื่อนอยู่ดีๆเพื่อนผมก็หลอนไปแล้วครับทุกคน
ผมไม่ได้หลอนผมพูดจริง
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เออีกแล้วว่ะ
อุ้ย ไปถึงนั่นได้ไงวะ
ใส่สลิงไง
อ๋ออยู่ข้างบนเหรอนึกอยู่ข้างล่าง
回復するわ。
มาใหม่ดิน้องนอน
แม่งอยู่บนหัวกูเนี่ย
มาใหม่ดิน้องนอนพระเจ้า
A に複数のチャージがない。
A でキャリアダウン。敵残りいち名。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกไปเฮ้ยพวกไป
ไอ้เหี้ยกูเท่ปะวะ
ไอ้เฮียไซเฟอร์มันติดแถบโคตรปั่นเลยสัตว์จนฝ่ายมันจะเดินเลาะเอาได้นึกว่าเขาวงกตไอ้เหี้ย
攻撃は最大の防御なりって。
มันติดแถบตรงเนี้ย เป็นเส้นตรงเนี้ยกูเดินอ้อมพวกกูจะเข้านี่อยู่แล้วไม่แถบตรงนี้กัน เดินอ้อมนี่
ว่าดอกให้หน่อยดิ เจ็ดแม่งร้อยหนึ่งไอ้เลยนะห้าสิบสอง
戦え。
เอาลาบ
เหี้ยเหี้ยยิงอันนี้ทันด้วย โคตรโหด บีเข้าเอ้ยเอเข้า
สวย
チャージがない。
ไอ้ไอ้พวกที่นี่ไอ้พวก
リロード。
ไม่ใช่บนนี่
โอ้โห
บนนี่ดิต้องบนนี่ดิ
ไม่ทันแล้วมึงบอกข้างบนกูนึกว่าบนนี้
リロード。
最後の一人だ。
อ๋อ
キャンセル。
การเจอ
発見。
スパイクを設置。
อืม มาละ
เฮียไอ้เฮียฟิล์มแม่งเชอรี่โคตรแม่นเลยสัส
平気なふりをしても無駄よ。心臓の音でわかるのよ。
心を一つに。
พี่ไม่พ้นหรอกน้อง พี่ไม่พ้นหรอกน้อง
視界を塞ぐ。
ショックダーツだ。
เพื่อน
ว่าไง
โอ้ยสัตว์
ไหน
อ๋อ
最後の一人だ。
ไอ้แบงค์
พรุ่งนี้เอ็มหยุดไปเนี่ย
ไม่หยุด
โอ้โหเฮียไม่โดนหัวใส่เลย
เอ็มลาออกเล่นเกมกูเลย
เพื่อ
私の影を探せ。
งาน
身を隠せ。
เสียงมึงเบามากเลย
ทำงานอ่ะไม่มีความสุขหรอกเอ็ม
หึ
ทำงานไม่มีความสุขหรอกเล่นเกมเดียว
มันมีเงินแดกไอ้สัตว์
เซฟ
เออเล่นเกมไม่ได้เงินเหรอวะ
Saving man saving
ก็เอา
Pay together in the ground man.
มาซื้อคอมที่ดีกว่านี้
Oh, really?
หาเงิน
What?
ได้เปล่า
No.
เสียงกูดังขึ้นยัง
ก็มัน
My mom called me.
Okay.
ไม่ไม่ได้
Sorry, my bad.
ไปบูทใหม่ไปเนี่ยใช่ไปบูทใหม่ป่ะ
ไม่โดนเฉย
น่าเจอเลย
さあ。
เดี๋ยวเก็บ
目を奪うわ。視界を奪う。
แบงค์หน้าหน้าเมลสองคนวะแบงค์หน้าเมลสองคน
ร้อยหนึ่ง
残りいち名。 A でキャリアダウン。
ไปข้างล่างแล้วไปข้างล่างแล้ว
リロード。
แดดเดีย
逃げられる。
มีปืนให้เปลี่ยนปะวะ
มีศพเต็มเลย
よし、やるよ。
ควงเหรอ คนติดมีสั้นไอ้พูดแบกหลังแตกนี่หว่า
เอ้ยโคตรแบก
มูตาเมื่อกี้ไม่เอาหีเลยเลยอ้วน แล้วเมื่อกี้แบบทั้งทีมคิวสิบกว่ามีกูคิวอยู่เจ็ดอยู่แปด
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ตาหน้าวอปแม่งไอ้สัส
เด็ดเกิน พี่แบงค์ตายแล้ว
ใช่อ่ะ
เออีกแล้ว
ตายแล้ว แบงค์ออกไปพี่แบงค์ตายแล้ว
เหมือนจะ rotate แล้ว
ยัง
ไอ้
アタック側スポーンでキャリアダウン。
ว้าวใครเนี่ย เอามันขึ้นไปทำเมียสองคนอะ
ตรงกูอีกโอ้โห
เก็บบอลไปแล้ว
リロード。
มันเข้าเอแน่สัตว์ ลอย
อยู่เอคนเดียวประหยัดที่อะไรสี่ตัวน่ะ
恐れるがいい。
ออกมา
เท่าไหร่วะ
スパイクを設置。
แบงแบกเบเบ้
ในไซส์อินไซส์อินไซส์ปะ
ยิงแม็กหมดไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยแม็กหมดทุกคนเฮ้ยเอ้ยว่าตอบ
กูครึ่งไปแล้วอะ
残りいち名。
もっとよ。愚かなこと。
อะไรกันวะเนาะ
ไม่น่า เอฟ เค ป่ะวะ
เออ
ใช่
เลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ที่อะไรกันวะน่ะกูอยู่เอคนเดียวเฉยเลย
ไม่แต่แต่ไอ้เหี้ยไซเฟอร์เมื่อกี้คือเหี้ยอะไร
งงใช่ไหม
คนจริงกันแม็กหมด
แม่งมายังไงไม่รู้ไอ้สัตว์ แล้วกูแบบสเปรย์กดแม่งไปแล้วกดไม่โดนอ่ะโดนแม่งนัดเดียวสุดท้าย ดีกูครึ่งไปได้ไอ้เหี้ย เอาแล้ว
โอ้เล่น
แรง เอก็มา
มีอีกอะ
เอ้ยวันแท็บ
เหี้ยเฮ้ย
เอ้ยมีอีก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 
เอเอเอมี
น่าจะเอ ชุบพอระวัง
仲間は死なせない。
โอ้โหมีดมาแบบ
โอ้โห
เฮีย
どこにいるか分か
最後の一人だ。
โอ้ย เอ็ดไปแดกแน่นอนมึง เฮ้ย ป่วยเลยอะ
ระวังข้างบนโผล่
残りいち名。
โอ้ยโหเฮียเอ้ย หลังกู
เพื่อนกูสาเข้ม
Hey, Jet.
วะ
Uh, you know what?
รู้อะไรไหม
Can I have your funnel?
โอเค
ขอ Windows มึงได้ไหม
装備くれない？サンキュー。
กูนึกว่ามีที่อะไรจะพูดเลย
เออเฮีย แม่งตึงเลยกูตึงเลยช็อตเมื่อกี้
กูนึกว่ามีอะไรจะพูด
ใส่ละไอ้ไอ้คนรู้ว่า
サイファー
เออเฮียเดี๋ยวตึงรอเลยท่านช็อตอย่างเงี้ยเฮีย
มึงรู้อะไรไหม
バリア
อ้าวเหี้ยทิ้งเฉย
เฮ้ยเรานี่ไม่เหมือนเดิม
B でキャリアダウン。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยนะกูวิ่งอย่างนั้นได้เหรอเดี๋ยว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 
Sorry, my bad. Uh, Reyna A F K at spawn. You can kill.
หมอขา
เฮ้ยดูแบงค์
หมอขา
ออฟแบงค์
เอ้ย
At spawn.
แบงค์
敵残りいち名。
するわ。
ยิงเลยไม่ยิงกูยิง
เจอ
เอาออกมาเอาออกมา เฮ้ยป้องไม่ใช่ป้องนี่หว่า
敵の背後から撹乱す。
ออฟพูดเลยแบงค์ ออฟสองออฟสอง ออฟสอง
เพื่อ
โอ้มึงได้ตัดปีง่ายๆไง
มึงไม่ได้ตายเมื่อกี้
เดี๋ยว
บอกได้ตัดง่ายๆไง
What the fuck are you doing guys?
ทำอะไร
Uh, uh, uh so, so, sorry. You.
ยิง
My, my bad, Jet.
ยิงกระสุนเป็นรูปหัวใจผัดกันเศษ
Hey, Jet. Sorry, Jet.
โอเค
รัก
Jet.
It's okay.
Ah, thank you, thank you, thank you.
มาแล้วเอแล้ว
หลอนนี่ควายหลอน เดี๋ยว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 แม่ง
ゲラメ
Uh, Jet low, Jet low.
เอแบงค์ตี
Outside. Dead.
敵残りいち名。 A でキャリアダウン。
ไอเหียนี่อยู่ไหนอีกแล้วเนี่ยโอเคเจอแล้ว
パーフェクト。
Oh, it's okay, it's okay. I got this. Oh my god, I'm so fucking good.
Yeah, nice guy.
Yeah, thank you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 . I, I know I'm good.
โคตรเหี้ย
っていうの
กูรู้ตัวดีนะกูเก่งอ่ะ
กูรู้กูเก่ง
เฮียดีมันแซ่บเลยเฮียดี
นี่เนี่ยมึงดูมึงดูมึงดูมันผัดกันยิงลูกหัวใจโคตรหีเลยสัส
อ่าเจ็ดเจ็ดมึงรู้ได้ไหมกูขอคนเดียวมึงได้ไหม
ดูดิมึงดูดิมันผัดกันยิงลูกหัวใจ
死にたいみたいね。
ทำไรอ่ะ
หลอนนี้
ตั้งสมาธิไงไม่เคยเพ่งสมาธิอยู่วะ
นี่ไอสัตว์ สมาธิไม่ได้ช่วยมึงหรอกแบงค์เชื่อกูเลย
ไอ้สองตัวบาทนี่แม่งวิ่งไม่หยุดเลยเฮีย
Hey, yo, Sofa.
เอ้าเจอเฉย
Hello, Sofa.
เลือก
Uh, no, no. Uh, it's B. Many, like two on B.
เอว่ะเพื่อนเอว่ะเอว่ะเพื่อนเอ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 
Uh, okay, okay. Uh, check me, check me.
หายแล้วเพื่อนกู
กูถอยไม่ได้อะเพื่อน ไอ้เชี่ยนี่มันสึก
โอ้ย
โอ้ย
แดดไปลูกตาย
โอ้โดดแดนไปรับกระสุนเลย
ไอ้แบงค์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 
หน่วยสเวต
Careful one over man one over
Wait, don't pick.
リロード。
แบงค์แบงค์ออฟมันอยู่นี่
敵残りいち名。 A でキャリアダウン。あとさんじゅうびょう。
ไป
Uh, in in next.
Take off take off แบงค์แบงค์ออฟไหม
Thank you, Jet. Thank you, Jet. I know I'm good. Thank you, thank you.
Yeah, nice nice. I know you good man.
Yeah, yeah. Thank you, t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 hank you.
了解。
เหี้ยชอบเลย
I know you're good bro. Yeah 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 yeah. อะไรครับเนี่ย
リロード。
ไม่ง่วงนอนกันบ้างเหรอแม่งกูง่วงง่วง
มึงตื่นกี่โมง
เกมทั้งวันไอ้
กูไม่ได้ตื่นมาเล่นเกมกูตื่นต่อพรบรถมาแต่ขาดไปจะปีแล้วไอ้เหี้ย
ขาดมันจะปีอ่ะไอ้เหี้ยนำพูดเอ็มบอกไปดิรถขาดไปกี่ What the What the fuck Say
The fuck
What?
I love you.
まだ終わりじゃないわ。
What the fuck? Shut up, Jet.
I'm sorry.
It's mine.
ร้อยยี่สิบ
Okay, I'm sorry.
ไม่นายไม่บายออกไปคุณแบงค์วิ่งบายไปมึงได้หมดเลยเนี่ย
กูนึกว่าเฮ้ย
敵を排除。
กูนึกว่าตัวเดียว
スパイクを設置。
ได้นึกไม่ได้เลยเพื่อน
ก็ต้องควักมีดแล้ว
ออกมาหน่อยดิขออีกตัวขออีกตัว
เออสวย
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
ควักมีดเลยโคตรควักมีดแล้วตอนนั้น
最後の一人だ。
โอ้ยเหี้ยนี่แม่งแม่นจัดเลยสัตว์
残りいち名。
หัวกูว้าว
Oh, O P. O P at snowman. You can take it. Thank you.
I love you.
Yeah, yeah, yeah. I know I'm good bro.
Yeah, yeah, yeah. Uh, you good,
俺が仲間でよかっただろ。
But
บัตรเหี้ยอะไร
前半 最終 ラウン ド。
but I'm better than you.
นี่ไงว่าแล้ว better than you
全部使おうよ。
เฮ้ยโหกูรวยจัด
Hey, Sofa.
Yeah, yeah.
What?
ไม่ขอ
เอ้ยดอก
What?
นี้นะ
装備くれない？
What?
ท้ายแล้ว
Thank you.
What?
What?
จนต้องตีนั่นเลยนะ
銃があるよ。銃があるよ。撃てない。
Can I? I will. Wait, wait.
เอครับเอเอครับเอเพื่อนเอครับ
見てないよ。
One plus.
狩りの時間よ。
ปล่อยนกกู
A に敵。
โอ้
Susah.
สมองไหล
死なせない。
แปลกๆนะ
スパイクを設置。
อะไรวะเนี่ย
最後の一人だ。
เข้า
เอาแล้ว
แม่เอาแม่เอาตียัดกูเลย
สถานการณ์ยำแย่
攻守を交代。
ยำแย่เหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยริวจินแม่งเอาเยอะจัดเลยอีจีอ่ะ
กดไวบอกเลยนะสู้ๆนะ
ริวจินไม่สอยหัวมันไปเมื่อกี้
I love
จะตีเอวะ
กล้องเห็นไหม
キャリアがやられた。
A でキャリアダウン。
A に敵を確認。
リロード。敵残りいち名。
Top top top.
スパイク確保。
終わりだ。
พ่อมัวนี่ว่ะ
What?
เปล่าครับเปล่า
I don't know what you mean. English please.
I love.
Hey yo Jet.
What?
I'm Yeji.
Oh, I love you.
ไอพ่อแม่เอพ่อเลย
You love me?
行くよ。
ต้องมาด้วย
Thank you bro.
เออบายไปเลย
Love you too.
Love you so much.
Yeah, I love you too.
เฮีย
Uh, in top nest.
คนถือบอมมึงไม่อยู่เลย
ฮัลโหลเซ็ก
Uh, Brimstone low.
โอ้โห
มึงต้องไปฆ่าดิมึงต้องไปฆ่ามึงวางแล้วบอมมาฆ่ามัน
eighty-four uh, Cypher low.
Where is Sage man?
Uh,
แบง
A F K like five minutes.
Mom calling?
Now.
残りいち名。
Chargers H P, you know, headphones. Like shit.
Okay.
ฆ่ามันฆ่า
Wow, nice Safa, you good.
นึกว่าถ้ามันวิ่งหนีไปเรื่อยๆมันก็ชนะนะเว้ย
Just blame me, don't blame Sage, okay?
มันไม่รู้ไง มันไม่รู้ไงว่าเราไอ้เจ็บ
วิ่งหนีมึงไปก็ชนะแล้ว
Okay? Blame me, don't blame Sage. Thank you.
<laughs> มันบอกโทษกูเลยอย่าโทษเศษ
Hello. Thank you.
Yeah, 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 yeah.
โอเคมัน
ป้อมอยู่ใครเอามาให้กูก็ได้
อยู่กู
กูเสร็จแม่พ่อมึงตายเหี้ยแบบโทษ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 ไม่ดี
ไปไหนวะยี่เสร็จ
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เขาไปหาหูฟังเปลี่ยน
เจ็บนะ
ออกมาเร็ว
Oh, one mid.
影が向かうぞ。
I'm gonna protect our Sage.
リロード。ドローン展開。
แบงค์แบงค์แบงค์ได้ไอ้เหี้ย
Uh,
โอ้
sorry, my bad.
แม่งเลย
B でキャリアダウン。
สองที่มึงมันยิงยากเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่งมืดจนมองไม่เห็นเดินติดที่แม่งตาย
排除した。
最後の一人だ。
ดู crush you know crush เออ
Uh, Brimstone mid.
残 りいち名。
Last one mid. I think playing at B main.
C C man crush.
Yeah.
ว่าแล้วทางนี้จริง
I said one mid. Brimstone
I I don't know bro.
It's okay.
みんなやること分かってるよね。いつも通りやれば楽勝だ。
Yeah, welcome back, Sage.
Yeah.
こんにちは。
Hello.
Love you.
必要なものがある
เสร็จจะผู้หญิง
What do you mean?
ไอเลน่าใช่ปะ
น่าจะกูว่า
What?
เลน่าห่วงกล้าไม่ผายขวาย
Jay? I hate you.
Why?
戦え。
มันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเสียตั้งแต่วางระเบิดแล้วก็วอลก็ชุบแล้วก็ยิงแล้วก็ตาย
I don't know.
มาด้วยกัน
เอาขึ้นบนไปแบงค์
เอาเป็นตีน
ไม่มีจิตใจ
กูนี่หว่า
ปีเลย
เออ
เหี้ยกูแทง
A に敵よ。 A に敵よ。 A でキャリアダウン。
โอ้ fuck ไม่ใส่เฟอร์ไม่เอา
แบงค์
โดนตัวนึงโดน
วันใจวันใจใจเฟอร์ใจมัน
敵残りいち名。
อ่า nice one guys.
ไม่คิวไม่ได้โฟกัสข้างหน้าเลยเว้ยกูฟังเสียงอี
เชี่ยกูเพิ่งเห็นสกอร์เศษทีมกู
助けが
เพิ่งเห็น
บอกไงมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
いつでも呼んでください。
ตอนแรกคิดว่ายังมีแค่
装備くれない？
ยังมีหน่อยอันนี้สักหน่อย
Thank you.
นี่ก็พอแล้ว
นิดหน่อยก็หนึ่งไงโพด
นิดหน่อยเกินไอ้เหี้ยเล่นกันสิบสามลาวฮัลโหลสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบหกแล้วเนี่ยสิบเจ็ดลาว
ไอ้ที่พวกบูลลี่สัตว์
เหี้ย บูลลี่ดิตาที่แล้วกูบอกแม่ง
เนี่ยมึงก็มีประสบการณ์เป็นบูลลี่เขาอีกสัตว์
เรียกว่าเก็บกด
คนเราก็มีขึ้นมีลง
เราโดนอะไรมามันต้องทำสิ่งนั้นตอบ
ใครเขาไปบูลลี่มึงไม่มีใช่ไหมพวกมึงบูลลี่พวกกันแหละ
แต่ให้กำลังใจทั้งนั้นเลยกูอะ
Thank you, Anna.
วายเล่นดีๆดิ
壁を
การให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนนะ
Uh,
スパイクを設置。
ตาย หนักสองเลยอะไร
มันว่าทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้เล่นหลัง
回復するわ。
さあ行け。
どこにいるか分かってるぜ。
บอกมึงมองไม่เห็นบอก
パイロード。
โอ้ย แปดสิบบิมแปดสิบ สวยเพื่อน สวยเพื่อน
残りいち名。
สวยเพื่อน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 
Wow. Nice one.
จิ้มแม่งจิ้มจิ้มแม่ง
マッチポイント。
แมตช์พอยต์ แบบ
装備くれない。
เดี๋ยวเราไอ้เสกของจะให้
พ่อ
ขอ เอลเอลเอลพูดดิเสก I can buy for you
Same.
เออไม่ต้อง
I mean, yeah.
What?
Uh, I still love you.
ไอ้เชี่ยนี่
撃てな。
เออหลบดิหลบดิ
ต้องใจตรงกันด้วย
B に敵を確認。リロード。
กลับแล้ว
Oh no, I I'm bad.
เนน่าเขาเก็บเรียบใส่ เข้าไปแล้วเอาไม่คมแล้ววะมีด ไม่คมอีกต่อไป
Go, Omen, go. Chat,
เอ้ย
it's time for you kill. So, show me your skill.
仲間は死なせない。
ตัว ที่เหลือ ซี ทีที่เหลือ ซี ที
敵残りいち名、最後の一人だ。
ห้าสิบแปดเจ็บที่เหี้ย จบแล้วมี
รอรอรอ
แต่นั้นแต่
Wow.
アタッカーの勝利。
จี จี guys, love you.
おしまい。
จี จี guys.
I love you sick.
かよ下げ。